ยามที่ไฟปฏิวัติฝรั่งเศสกำลังลุกโหม สิ่งที่สะท้อนคือเงาของเหล่าผู้ปฏิบัติภารกิจในความมืดเพื่อรับใช้แสงสว่าง และใน Ubisoft Animus ตอนนี้เราจะมาชวนคุณสยายปีกแห่งเสรีภาพไปกับอาโนโดเรียงใน Assassin's Creed Unity บัญญัติสังหาร เสรีภาพ เสมอภาค เงาอาฆาต เชิญรับชมกันได้เลยครับ และสำหรับใครที่ต้องการฟังเรื่องราวของ Assassin's Creed Rogue เราสัญญาว่าจะทำออกมาให้ได้ชมกันในเร็วๆนี้แน่นอน เรื่องราวในภาคนี้โหมโรงด้วยการล่มสลายของภาคีอัศวินเทมพลาเมื่อทัพของพระเจ้าฟิลิปที่สี่ยาตรามากวาดล้างเหล่าอัศวินเทมพลาถึงที่ทำให้โมเลผู้บัญชาการของเทมพลาสั่งให้คนสนิทของเขานำดาบแห่งเอเดนกับบันทึกลับไปซ่อนในวิหารแห่งหนึ่ง เมื่อทำหน้าที่สำเร็จแล้วโมเลก็ถูกจับตัวได้และเจ็ดปีต่อมาเขาก็ถูกลงโทษประหารด้วยการเผาทั้งเป็น ขณะที่พระเพลิงกำลังกลืนกินร่างโมเลได้สาปส่งให้สายโลหิตของพระเจ้าฟิลิปต้องพบกับความชิบหาย ภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันมือสังหารทำการแทรกแซงสัญญาณของเราทำให้เราไม่สามารถดูความทรงจำต่อได้มือสังหารแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อบิชอปและบอกกับเราว่าเรากำลังถูกแอปสเตอร์โกใช้ล้วงข้อมูลสำคัญในประวัติศาสตร์ผ่านความทรงจำบิชอปจึงเสนอให้เราได้ดูความทรงจำของมือสังหารฝรั่งเศสคนหนึ่งที่เธอกับเพื่อนขโมยมาจากแอปสเตอร์โกแล้วให้เราตัดสินใจเองว่าจะทำอย่างไรต่อณกรุงปารีสปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก เด็กชายอาโนวิกตอร์โดเรียงเดินทางเข้าไปในพระราชวังแวร์ซายกับผู้เป็นพ่อก่อนที่ทั้งคู่จะแยกทางกัน โดยผู้เป็นพ่อได้ฝากนาฬิกาเรือนหนึ่งให้อาโนดูเวลาว่าเขาจะกลับมารับตอนไหน ทั้งคู่ไม่รู้ชะตากรรมเลยว่านาฬิกาชิ้นนี้จะเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่พ่อจะให้แก่ลูก หลังจากพ่อของอาโนจากไปเขาก็วิ่งไล่ตามเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วทั้งคู่ก็ได้ทำความรู้จักกันซึ่งเด็กหญิงบอกว่าเธอชื่อเอลิสและเธอมาที่นี่เพราะพ่อของเธอมีธุระกับพระราชาแต่ไม่นานก็เกิดเสียงโหวกเวกขึ้นอาโนกับเอลิสเร่งเดินตามไปทางต้นเสียงความวุ่นวายแล้วก็พบกับร่างอันไร้ชีวิตของพ่ออาโนบนพื้นโลกของเขาหยุดนิ่งพร้อมกับนาฬิกาที่ตกลงพื้นจนแตก แต่ฟรองซัวเดลาแซพ่อของเอลิสก็เรียกเขาให้ได้สติแล้วพาเขากลับไปชุบเลี้ยงในฐานะลูกบุญธรรม สิบสาม ปีผ่านไปอาโนกำลังก่อวีรกรรมตามประสาคนหนุ่มในวันนั้นพ่อบุญธรรมบอกว่าเขามีธุระในเมืองและจะไปรับเอลิสด้วยอาโนดีใจจนออกนอกหน้าแต่เขาก็ถูกสั่งให้อยู่ที่นี่บังเอิญมีคนส่งจดหมายวิ่งหอบมาทำให้อาโนฉวยโอกาสนี้เสนอตัวไปส่งจดหมายให้พ่อของเขาแทนแต่พอถึงที่หมายเขาก็ไม่พบเอลิสและต้องกลับมาที่บ้านซึ่งเขาได้ยินข่าวว่าจะมีงานเลี้ยงที่พระราชวังและเอลิสจะไปที่นั่นด้วยแต่ก่อนอื่นเขาลืมสนิทไปเลยว่าต้องเอาจดหมายไปให้พ่อบุญธรรมเขาอาโนจึงรีบนำจดหมายไปสอดใต้บานประตูพ่อบุญธรรมแม้ว่าจะเลยเวลาไปแล้วก็ตามจากนั้นเขาก็ออกเดินทางไปงานเลี้ยงทันที ไม่ช้าอาโนก็ได้พลอดรักกับเอลิสตามที่มั่นหมาย แต่ขณะที่เขากำลังลอบออกจากงานเลี้ยงนั่นเอง เขาก็พบว่าพ่อบุญธรรมของเขาล้มลงสิ้นใจตรงหน้า ขณะที่เขากำลังเข้าไปสำรวจร่างนั่นเอง เขาก็ถูกป้ายสีว่าเป็นคนร้าย แล้วถูกนำตัวไปขังที่คุกบัสติล ในคุกนั่นเองที่เขาได้พบกับปีแอร์เบลเล็กมือสังหารที่กำลังทำภารกิจตามหาบางอย่าง เขาตกใจที่อาโนมีความสามารถมองเห็นภาพเขียนบนฝาผนังได้ด้วยการเพ่งสมาธิ เบลเล็กจึงบอกว่าเขาออกตามหาภาพพวกนี้ในคุกมาตลอด และเล่าว่าพ่อของอาโนกับเขาเป็นเพื่อนกัน และพ่อเขาก็เป็นมือสังหารด้วย เบลเล็กฝึกปรือฝีมือให้อาโนอยู่สองเดือน กระทั่งวันหนึ่งเกิดประชาชนก่อจลาจลครั้งใหญ่นอกคุกบาสติล ในที่สุดทั้งคู่ก็ฉวยโอกาสจากความวุ่นวายหนีจากคุกได้สำเร็จอาโนรีบกลับไปหาเอลิสที่ตอนนี้มีทั้งความเศร้าโศกและโกรธแค้น เมื่ออาโนบอกว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นในการตายของพ่อเธอ เอลิสก็นำจดหมายที่อาโนสอดไว้ใต้ประตูให้เขาอ่าน จดหมายนั้นคือการแจ้งเตือนพ่อของเอลิสซึ่งเป็นเทมพลาให้ระวังตัวในคืนนั้นให้ดี เมื่อจดหมายไปไม่ถึงมือทำให้พ่อเอลิสต้องพบจุดจบ อาโนรู้ว่าตัวเองมีส่วนผิดในเรื่องนี้ แล้วเอลิสก็ขอให้เขาออกไป อาโนออกมานั่งสลดใจอยู่ข้างนอก เขาหยิบนาฬิกาพ่อขึ้นมา แล้วเพ่งจิตดู ก็พบสัญลักษณ์บางอย่าง เขาเดินทางไปที่วิหารที่มีสัญลักษณ์นั้น และเขาก็พบกับภาคีมือสังหารแห่งปารีส อาโนขอให้ภาคีช่วยเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง และเขาพร้อมจะเดินบนเส้นทางที่พ่อเขาเดิน คือการหันหน้าสู่บัญญัติแห่งมือสังหาร ภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบัน บิชอปโชว์ภาพวิดีโอตัวหนึ่งขึ้นมา หากกดเล่นแล้วจะถือว่าเราได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของมือสังหารทันที อาโนคงคิดในใจว่าง่ายจัง ไม่เหมือนที่ตูโดนเลย เมื่อเล่นวิดีโอแล้วเราจะรู้ข้อมูลว่าพวกแอปสเตอร์โกหรือเทมพลาในโลกสมัยใหม่กำลังตามหาร่างของปราชญ์ทั้งในอดีตและปัจจุบัน เพื่อตามรอย ดี เอ็น เอ ของเหล่าอิสุ บิชอปต้องการให้เราหาปราชญ์ให้เจอโดยเร็วที่สุด เพราะในช่วงชีวิตของอาโนเขาได้เจอกับปราชญ์คนหนึ่ง อยู่ที่ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร บิชอปจึงให้เราดูความทรงจำอาโนต่อไป ภารกิจแรกของอาโนคือการสังหารซีแวร์แล้วล้วงเอาข้อมูลจากเขามา จนเขารู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในวันที่พ่อบุญธรรมของเขาตาย และผู้มีส่วนรู้เห็นอีกคนก็คือกัวเดชูน อาโนรายงานเรื่องนี้ให้เหล่ามือสังหารรับทราบ ทำให้เขารู้ว่ามีมือสังหารถูกส่งไปล่าหัวชูนสามคน แต่ภารกิจก็ล้มเหลว ผลงานของอาโนทำให้เขาได้ Phantom Blade ซึ่งเป็น Hidden Blade ที่สามารถยิงลูกศรได้ อาโนตามเบาะแสไปที่รังขอทาน ที่นั่นเขาได้พบกับมากีเดซาร์บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ผู้ปูรากฐานของความซาดิสเขาแนะให้อาโนแฝงตัวไปกับฝูงขอทาน เพื่อพบกับชูน ราชาแห่งเหล่าหนูผู้สกปรก เมื่อสังหารชูนสำเร็จแล้ว ซาร์ให้ข้อมูลสำคัญแก่อาโนว่าฟองซัวโทมัสแชแมงเป็นคนทำเข็มพิษที่ใช้สังหารพ่อบุญธรรมของเขา เมื่อสืบสาวราวเรื่องต่อไป แชแมงบอกว่าตัวเขาไม่รู้ไม่เห็นเรื่องอะไรทั้งนั้น เพราะเขาถูกเทมพลาชื่อลาแฟรงแยกักตัวให้ทำอาวุธต่างๆไว้ทำภารกิจรวมถึงเข็มพิษนั้นด้วย หลังจากเขาตามเด็ดหัวลาแฟรงแยได้แล้ว อาโนรู้ว่าลาแฟรงแยเป็นคนเขียนจดหมายเตือนไปส่งให้พ่อบุญธรรมเขา สิ่งนี้ทำให้อาโนรู้สึกสับสนในการกระทำของลาแฟรงแย แต่เขาต้องกลับไปรายงานเรื่องนี้ที่สภามือสังหารก่อน เมื่อรายงานเรื่องทั้งหมด สภามือสังหารต่างแสดงความไม่พอใจอย่างมากที่อาโนลงมือสังหารคนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากสภา และทำให้มือสังหารบางคนเริ่มไม่ไว้ใจเขา เพราะเขาให้ความสำคัญกับความแค้นส่วนตัวมากกว่าหน้าที่ แต่อาโนก็ได้รับอนุญาตให้สืบเรื่องราวต่อไป อาโนตามไปจนถึงรังของเทมพลาและแอบฟังแผนการของพวกเขาจนรู้ว่าเอลิสกำลังเดินทางไปหาลาแฟรงแยที่โรงแรมวัวแซงและเทมพลาจะเข้าจู่โจมเธอที่นั่น อาโนรีบเดินทางไปหาเอลิสที่โรงแรมแล้วช่วยเธอออกมาได้ทัน ทั้งสองนัดพบกันอีกครั้งหนึ่งที่คาเฟ่เทียแตร์ที่นั่นอาโนชวนให้เอลิสมาเข้าร่วมภาคีมือสังหารด้วยกันเพื่อแก้แค้นให้พ่อของเธอ เมื่ออาโนพาตัวเธอไปถึงภาคีก็สร้างความตื่นตระหนกให้เหล่ามือสังหารเป็นอย่างมาก แต่เอลิสก็บอกความต้องการของเธอว่าเธออยากแก้แค้นให้พ่อ แม้เธอจะต้องเข้าร่วมกับภาคีมือสังหารก็ตาม เบลเล็กแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรง แต่สภาก็ขอเวลาประชุมเรื่องนี้กันก่อน ทั้งสองปลีกตัวออกมาและพูดคุยกันเรื่องของแชแมง เอลิสเล่าให้อาโนฟังว่าแชแมงเคยเป็นลูกน้องพ่อเธอมาก่อน แต่ถูกขับออกจากกลุ่มเทมพลาเพราะเขาเห็นด้วยกับแนวคิดสุดโต่งของโมเล อัศวินเทมพลาที่ถูกเผาทั้งเป็นในตอนเปิดเรื่อง ทั้งคู่ออกสำรวจที่อยู่ของแชแมงจนพบว่าคนบงการฆ่าพ่อเอลิสแท้จริงก็คือแชแมงนั่นเอง แต่ก่อนที่อาโนจะกลับไปรายงานให้มิราเบิลหัวหน้าสภามือสังหารทราบ เขาก็พบว่ามิราเบิลสิ้นใจแล้ว ซึ่งเขาตายด้วยยาพิษจากฝีมือฆาตกรลึกลับ เมื่อสืบเรื่องไปเรื่อยๆ ทั้งคู่ก็พบว่าคนสังหารมิราเบิลคือบัลเล็กนั่นเอง สาเหตุเพราะเขาคิดว่ามิราเบิลกำลังยุ่งกับการเมืองและการปฏิวัติมากเกินไป ซึ่งอาจทำให้ภาคีต้องพินาศด้วยการหาหนทางสันติกับเหล่าเทมพลา บัลเล็กเผยความต้องการว่าเขาจะรื้อทำลายและสร้างภาคีมือสังหารขึ้นมาใหม่ เพราะในสายตาเขาภาคีมือสังหารคือกองทัพและการหาวิธีทางที่สันติกับศัตรูถือเป็นการทรยศบัลเล็กชวนอาโนให้เข้าร่วมกับเขา แต่เขาก็ปฏิเสธ และทั้งคู่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการสู้กันจนตายไปข้างหนึ่ง อาโนจำใจสังหารผู้ที่เป็นอาจารย์ และเพื่อนรักที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่พ่อของเขามาก่อน เมื่อกลับมาที่สภาสถานการณ์ในปารีสยิ่งส่อเค้าความรุนแรงมากกว่าเดิม เมื่อกองทัพปฏิวัติจะเดินทัพไปหาพระเจ้าหลุยที่ สิบหก ที่พระราชวังตุยเลลีซ้ำร้าย พวกเขายังพบสำเนาจดหมายของมิราเบิลที่แอบติดต่อกับพระเจ้าหลุย หากสำเนาพวกนี้หลุดออกไป พวกเทมพลาจะฉวยโอกาสนี้กวาดล้างมือสังหารในฝรั่งเศสทั้งหมดอาโนเร่งบุกไปพระราชวังตุยเลลีแล้วทำลายเอกสารที่เกี่ยวข้อง แต่ขณะที่กำลังทำภารกิจนั่นเอง เขาก็ได้พบกับนโปเลียนโบนาพาร์ตนายทหารปืนใหญ่ผู้เจนสงคราม พวกเขาช่วยกันหาเซฟลับจนพบและทำลายเอกสารได้สำเร็จ จากนั้นนโปเลียนใช้ลิฟต์ลับพาพวกเขาหนีออกจากพระราชวัง และเล่าเรื่องของรูวิลมือประหาร ซึ่งเป็นคนที่อาโนต้องการข้อมูลให้ฟัง ความช่วยเหลือของนโปเลียนทำให้อาโนสังหารรูอินสำเร็จและสืบรู้ว่าพวกเทมพลาอยู่เบื้องหลังแผนการที่ทำให้ประชาชนต้องอดอยากเพื่อเร่งไฟให้พวกเขาก่อจลาจลหนักยิ่งขึ้นและปลายทางก็คือการทำให้พระเจ้าหลุยถูกสั่งประหารอาโนกับเอลิสร่วมมือกันทำภารกิจจัดการกับเทมพลาที่เกี่ยวข้องแต่สุดท้ายพระเจ้าหลุยก็ถูกนำตัวไปที่ลานประหารและแชร์แมงก็อยู่ที่นั่นด้วยเขาเปิดเผยจำนงที่จะสานต่อจากโมเลว่าเมื่อไม่มีทั้งอำนาจของกษัตริย์และศาสนาจักรแล้วผู้มีทองก็จะครอบครองได้ทุกสิ่ง อาโนพยายามจะพุ่งเข้าไปสังหารแชร์แมงแต่เขาก็ปล่อยให้เอลิสสู้กับกองกำลังอารักขาคนเดียวไม่ได้ทำให้เอลิสโกรธเขามากที่เขาทิ้งโอกาสทองในการแก้แค้นให้พ่อของเธอไปและตัดขาดจากอาโน อีกทั้งเขายังถูกขับออกจากภาคีมือสังหารด้วยข้อหาที่ปฏิบัติหน้าที่เกินคำสั่งเพราะเขาให้ความสำคัญกับการแก้แค้นอยู่เหนืออุดมการณ์ของภาคี อาโนใช้เวลาหลายเดือนหลังจากนั้นกับขวดเหล้าเพื่อลบความเศร้าที่เขาสูญเสียทุกอย่างจนวันหนึ่งเขาออกตามหานาฬิกาของพ่อที่เขาทำหายไปในตอนไม่ได้สติและเขาก็หามันไม่พบขณะที่กำลังนั่งสิ้นหวังอยู่นั่นเองเอลิสก็ปรากฏตัวขึ้นและคืนนาฬิกาให้อาโนแล้วทั้งสองก็ปรับความเข้าใจกันโดยอาโนยังรู้สึกผิดที่ในคืนนั้นเขาเอาแต่ใจไม่ระวังตัวจนทำให้พ่อเอลิสต้องตายและเขารักเอลิสเกินกว่าที่จะทำผิดพลาดซ้ำสองทั้งสองจึงมุ่งหน้ากลับปารีสเพื่อแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดและจบยุคสมัยแห่งความน่าสะพรึงกลัวของแชร์แมงลงให้ได้ทั้งคู่รู้ว่าเป้าหมายต่อไปคือแม็กซิมิเลียน รอบสเปียร์ผู้สมคบคิดคนสุดท้ายของแชร์แมงที่นำคนคิดต่างหรือศัตรูทางการเมืองไปประหารเล่นเหมือนผักปลา อาโนกับเอลิสร่วมมือกันทำให้ชื่อเสียงของเขาลดลงจนแม้แต่แชร์แมงก็ไม่รับเขาเข้าพวกอีกต่อไปทำให้ทั้งคู่มีโอกาสเค้นความจริงจากรอบสเปียร์จนรู้ว่าแชร์แมงกำลังซ่อนตัวอยู่ในวิหารที่คนสนิทของโมเลเคยนำดาบและบันทึกไปซ่อนไว้นั่นเองหลังจากนั้นชะตากรรมของรอบสเปียร์ก็คือจุดจบที่เครื่องตัดหัวกิโยติน ทั้งสองมุ่งหน้าไปยังวิหารที่ว่าและต่อสู้กับแชร์แมงที่ใช้ดาบวิเศษแห่งเอเดนซึ่งปล่อยสายฟ้าได้การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดจนอาโนพลาดท่าติดอยู่ในซากหินและแชร์แมงกำลังจะหนีไปในชั่วขณะนั้นเองเอลิสตัดสินใจที่จะสู้กับแชร์แมงด้วยตัวเอง แต่พลังของดาบวิเศษแห่งเอเดนกลับส่งพลังทำลายล้างอย่างคาดไม่ถึงพลังนั้นรุนแรงจนทำให้เอลิสสิ้นใจตายทันทีและแชร์แมงก็บาดเจ็บสาหัส อาโนพยายามจะปลุกคนรักของเขาแต่มันก็สายเกินไปเขาค่อยๆเดินไปหาแชร์แมงแล้วใช้ Hidden Blade แทงเข้าที่คอเขาช้าๆจนแชร์แมงสิ้นใจทำให้เขาได้รู้เรื่องราวจากความทรงจำของแชร์แมงความจริงนั้นก็คือตัวของแชร์แมงเป็นปราชญ์ที่แอบสเตอร์โกในโลกปัจจุบันกำลังตามหาร่างนั่นเอง อาโนอุ้มเอลิสออกจากวิหารในยามฟ้าสางเป็นการจบภารกิจในการแก้แค้นของทั้งสอง หลายปีต่อมาอาโนในฐานะมือสังหารเข้าใจแล้วว่าบัญญัติสังหารในสายตาของเขาคือคำเตือนเพราะอุดมการณ์อาจนำไปสู่ข้อบังคับและข้อบังคับอาจนำไปสู่ความคลั่งอย่างสุดโต่งไม่มีอำนาจเบื้องบนคอยตัดสินการกระทำของเราเพราะท้ายที่สุดสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเอง แล้วตอนนี้เวลาของอาโนก็เดินหน้าอีกครั้ง ส่วนร่างของปราชญ์ที่บิชอปกังวล ตัวของอาโนก็เป็นคนนำโครงกระดูกนั้นไปฝังไว้ในสุสานแห่งปารีสทำให้บิชอปสบายใจขึ้นอย่างมาก เพราะแอบสเตอร์โกแทบจะไม่มีวันหามันพบ และถึงพบ ดี เอ็น เอ ของโครงกระดูกก็เสื่อมสภาพจนยากที่จะสกัดออกมาแล้ว สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำคลิปวิดีโอเล่าเรื่องราวของเกม เจาะลึกตัวละครตัวไหนของเกม Ubisoft สามารถบอกมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ หากเรื่องนั้นมีเสียงเรียกร้องมากพอเราจะทำคลิปนั้นออกมาให้ได้ชมกันแน่นอน และอย่าลืมกดติดตาม Channel Ubisoft Thailand บน YouTube Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อไม่พลาดข่าวสารของ Ubisoft แล้วรอรับชมคอนเทนต์ดีๆ ที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ